ในยุคที่ทุกวินาทีมีค่า ธุรกิจต้องการเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เพื่อเพิ่มความเร็วและความแม่นยำให้กับทุกกระบวนการ เครื่องอ่านแท็ก RFID ZEBRA FXR90 คือคำตอบของคุณ ZEBRA FXR90 เครื่องอ่านแท็ก RFID ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกความต้องการในอุตสาหกรรม ด้วยการออกแบบที่แข็งแกร่ง รองรับทุกสภาพแวดล้อม ZEBRA FXR90 ทนแรงกระแทกด้วยมาตรฐาน IP65 และ IP67 ทนน้ำและฝุ่น พร้อมทำงานในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียสถึง-40 องศาเซลเซียส รองรับการอ่านแท็ก RFID ได้เร็วกว่า 1,300 แท็กต่อวินาที ด้วยความแม่นยำและเสถียรภาพที่คุณวางใจได้ รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ เพื่อการรวมระบบที่ง่ายดาย และการจัดการข้อมูลแบบเรียลไทม์ นี่แหละ เครื่องอ่านแท็ก RFID ZEBRA FXR90 ที่ธุรกิจของคุณต้องมี แข็งแกร่ง ล้ำสมัยและตอบโจทย์ทุกกระบวนการ ถ้าหากสนใจเครื่องอ่านแท็ก RFID ZEBRA FXR90 หรือเครื่องอ่านแท็กบาร์โค้ดรุ่นอื่น สามารถโทรศัพท์หรือแอดไลน์มาคุยกับน้องลูกหมูได้นะคะ วันนี้น้องลูกหมูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ